โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในหน้าช่องเหมือนเดิม วันนี้สิ่งที่จะมาพูดนะ เสียงอาจจะดูอู้อี้นิดนึง เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนว่ามันยังไม่ได้รักษาคอให้ผมอะเจ้าอาการและพวกนี้นะครับการกินยายังไม่ได้รักษาคอต้องใช้เวลาพักฟื้น อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับช่องผมเองนี่แหละนะ คนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าก็น่าจะรู้ดีว่าผมเป็นยังไงบ้างนะครับ เกี่ยวกับ การทำคลิปนะ ซึ่งผมได้แยกหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยนะรีวิว มินิ สมาชิก สมาชิกสมาชม stream สอนเทคนิคนะครับ ใครที่ไม่ดู แล้วมาสอนให้บอกสอนนู่นสอนนี่สอนนั่นเอ่อผมโยนทิ้งนะครับ ผม ignore นะครับ ไม่ก็ตอบไปเลยนะรวมทั้งทั่วไปอะไรพวกนี้นะครับ สามารถมาเช็คได้ นะสายวิจัย tier สิบมีให้ดู ระบบควบคุม ซื้อขายรางกระสุน รีวิวเก่าแบบ very old ห้า ปีก่อนก็มีนะครับ เนี่ยพวกอะไรพวกนี้นะครับคลิปที่มันเป็นมียอดวิวสูงเนี่ยก็นะสำหรับคนที่แบบไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ ดูได้ ซึ่งวันนี้นะจะพูดถึง topic ว่าช่องผมเนี่ยมันเป็นช่องแบบไหน ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็นในวิดีโอนะ อันนี้ผมเพิ่งลงใหม่ อันนี้เพิ่งเพิ่งทำของเป็นของ ซี เอส หกสิบสาม ซึ่งก็จะลงในสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าพฤศจินั่นแหละนะซึ่งในคลิปของผมเนี่ยส่วนใหญ่นะคลิปมันจะเป็นแนวแบบ ปกแม่งจะก๊อป copy pasta กันมาเลยนะครับก๊อป <laughs> ที่เป็น World Tank เนี่ย World Tank Bit เนี่ยจะเป็น copy pasta copy pasta นะ แต่คลิปก็จะไม่ได้ลงบ่อยอะไรขนาดนั้นนะยกเว้นว่ามีไอเดียนะครับ ซึ่งมันก็จะมี แชท ช่องแชทนะครับรีวิวคันนู้นรีวิวคันนี้รีวิวคันนั้นถ้าเป็นแบบรีวิวคันที่มีอยู่แล้ว แล้วผมนึกออกอ่ะก็จะส่งเป็นเป็นลิงก์ให้เนาะ แต่ไอ้พวกที่มันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ต้องบอกไปก่อนนะว่าช่องผมเนี่ยไม่ได้ค่อยต้อนรับสำหรับผู้เล่นมือใหม่จ๋าๆขนาดนั้นอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผู้เล่นหน้าใหม่ มันไม่รู้อะไรเลยนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งผมเป็นคนหนึ่งนะครับ ต้องพูดงี้เลย ผมเป็นคนคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นแค่ player ที่อยากทำช่องนี้แล้วก็ทำมานานมากแล้วอะ แปดปี เออผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ชอบทำเฉยๆว่า เออ ช่องคือผมแค่แบบ อยากเล่นเกมเฉยๆไงคือตอนนั้นมันก็จริงๆ มันก็เป็นวิดีโอที่ซ่อนไปสองสามวิดีโอก่อนหน้านี้ แต่คือหลักๆก็คงเป็น World Tank Bit นั่นแหละนะ World Tank มือถือแพ้รัวๆเล่นกับเพื่อนเล่นกับไอ้ต้ม funny funny มันก็เป็นการเดินทางที่ดีนะ นะผมคิดว่ายังคิดถึงเลยอะ map เก่าๆเนี่ยพวกนี้โอ้คิดถึงไปหมดนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า ผม ไม่ได้ต้อนรับอะไรเกี่ยวกับผู้เล่นที่ใหม่ๆมากนัก ผมจะต้อนรับเฉพาะผู้เล่นที่มีประสบการณ์ประมาณหนึ่ง และคุณมีความคิดเป็นของตัวเอง นะ ผมเป็นแค่ guideline เฉยๆ และให้คุณน่ะ ไปจัดกันต่อเองนะครับ เทคนิคต่างๆนะ อะไรหลายๆคันคุณจะสามารถมาดูอะไรเก่าๆได้ ยกเว้นคุโร คุโรผมคิดว่าผมหยาบไป พวกนี้ผมก็เลยสมาชิกไปนะครับ ซึ่งก็สมัครสมาชิกได้แล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพียง ยี่สิบ บาท ก็จะสามารถดูคลิป รีวิวก่อนใคร อย่างมาก ก็ สอง สัปดาห์นะครับ เท่าที่ดูล่าสุดเนี่ย น่าจะ สิบ กว่าวันนะซึ่งการทำคลิปอัพคลิปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผมเองนะครับ ผมมีเวลาอัดวันไหน มีเวลาตัดวันไหน ผมก็จะตัดแล้วก็ลงเอง ลงไปเลยตรงๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ซึ่งก็จะแจ้งเตือนใน Discord ซึ่งใน Discord ของผมเนี่ย ก็จริงมันดิมก็หลังบ้านไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ คิว แอนด์ เอ ที่ดองไว้ตั้งแต่พันซับก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งก็คือในในดิสผมก็จะมีอะไรมันๆเก๋ๆแล้วพวกนี้มันก็เยอะไปหมดนะครับ ซึ่งก็ <laughs> กูก็งงเหมือนกันว่าทำไมนะครับ ซึ่งก็ในนี้นะผมจะมีมีหลายอย่างนะครับ จะมีทั้ง Bit Post ที่เป็น leak นะ แล้วก็เป็น Official อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นกึ่ง leak กึ่ง Official แล้วก็เป็นของพี่นั่นหล่อ Dildo Post นะครับ ก็มีเหมือนกันนะ จริงๆพวกนี้มันเป็นบอทที่เราสามารถเอาเข้าเซิร์ฟเวอร์เราได้ มันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมก็อำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่ในดิสของผมนะครับ ซึ่งบอกว่าใครเข้าดิสได้บ้างอ่ะ อ่าคือผมเขียนในใต้ description ไว้แล้วนะว่าสำหรับคนที่เล่น World Tank Blitz คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เล่นแต่คุณดูก็เข้ามาได้นะ ผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วนะ และซึ่งผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ตลอด นะ ตลอดแบบไม่เกินชั่วโมงนึงอะ่ะ พอคลิปลงปั๊บผมก็จะเอาลิงก์มาลงในนี้เสมอ นะครับ ทั้งคลิปทั้ง short ทั้ง stream นะครับ ซึ่ง stream ตอนนี้มันมีปัญหาคือ stream มันหมุนเว้ย มันก็เลยไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไป เปลี่ยนที่ stream ซึ่งผมจะ stream ตอนนี้อยู่สองทางสองที่ก็คือทาง YouTube ปกตินะครับ ซึ่ง YouTube ปกตินี่ก็น่าจะทำมาร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าวันแล้วอะ <laughs> ก็คิดดูว่าทำมาตั้งนานแล้วนะครับ คือแต่ก่อนผมยังไม่ได้เริ่มทำหรอกนะ แต่อยู่ๆก็เออ มันมีเวลาประมาณหนึ่งที่ เป็นช่วงที่ เราอยากจะ มาเล่นแต่คือปกตินะ ผมไม่ได้เล่นหรอกนะ ถ้าผมเล่นผมก็เล่นแบบคนเดียวเฉยๆเมื่อยเมื่อยเมื่อยเปื่อยๆนะครับ แต่รู้สึกว่าเอยเราทำช่องอยู่นะ เรา เรามาหาใน stream ดีกว่าไหม มาหาช่องแชทคุยนะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยนะครับเนี่ย เอ่อยอดวิวจริงๆคนจะดูหรือไม่ดูก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คือคนดูก็มาดูหลายอย่างอะผมก็รู้เหมือนกันผมก็รู้เหมือนกันว่าเข้ามาดูอะไรกันนะ แต่ก็เหมือนแบบเข้ามาคุยกันมากกว่าอัปเดตข่าวสารอะไรมันๆนะครับผมก็เป็นแค่ player ผมไม่ได้อะไรมากอยู่แล้วผมก็แค่เออมาคุยกันมันๆตอบถามตอบกันสนุกๆนะครับ ก็ challenge ก็ทำทำไม่ทำไม่เสร็จปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็ย้อนนี่คือย้อนยาวเลยเนี่ยย้อนตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะซึ่งผมก็จะทำเป็น แบบ timeline time mark เอาไว้ว่าวันไหนเท่าไหร่ซึ่ง stream หนึ่งก็จะเฉลี่ยประมาณสองชั่วโมงนะครับประมาณสองชั่วโมงถึง ประมาณสามชั่วโมงแต่ไม่มีไม่ทิ้งไม่มีหรอกสามชั่วโมงอะยกเว้นแบบจะทำอะไรอย่างอื่นเช่น เลื่อนมาเจอเกนชินตอนปีที่แล้วก็ล่อไปห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็อาจจะประมาณนี้นะไม่ได้มีอะไรมากเกมปาตงปาร์ตี้โววงโววอทำนู่นนี่นั่น นะ แต่ปกติก็คือผมจะ stream ประมาณสองทุ่ม นะ late สุดก็สองทุ่มครึ่งสามทุ่มว่าไปถ้ามีปัญหาอะไรพวกนี้นะผมก็ แล้วแต่ปัญหาว่าเกิดแล้วมันแก้ตอนไหน ซึ่งผมจะตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าเสมอก็คือสองทุ่มสิบห้าแต่ผมคงจะมาก่อนหน้านั้นนะครับ ไม่ก็มาพอดีเป๊ะๆนะแล้วก็จะมี intro song สักประมาณเพลงหนึ่งสองเพลงประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีแต่ถ้าวันไหนรีบก็ เข้าเข้าเข้าเรื่องเลยนะครับเล่นเลยนะซึ่งพอเป็น player ธรรมดาเนี่ยมันจะง่ายหน่อยตรงที่ว่าผมสามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยนะผมเข้ามาปั๊บใครจะมาไม่มาผมก็เล่นละใครจะดักก็แล้วแต่ใครจะหมวดไม่หมวดนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้อยากแบกคุณแล้วผมก็ไม่อยากให้คุณมาแบกผมนะครับผมอยากเล่นในตัวผมเองและผมอยากให้ทีมผมเนี่ย เป็นตัวแบกซะมากกว่าที่ ผมจะต้องมาแบกเองนะครับ งงไหมล่ะซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าพูดอะไรไปนะครับ ซึ่งในในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่นี่สิบเอ็ดวันก่อนนะครับ แต่ก่อนผมตั้งไว้อะไรสักอย่างไม่รู้แต่ผมคิดว่า YouTube กังๆก็หมุนอีกไปดีกว่าเนี่ยก็กลายเป็นว่า คือตอนนี้ YouTube เป็นอะไรไม่รู้คือ YouTube กำลังจัดการปัญหาหลังบ้านเขาหรืออะไรยังไงเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับตั้งแต่ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ นะ ผมไปปั๊บ stream ปั๊บมันหมุนนะครับ มันหมุนคืออะไร คือเวลาที่ผมกำลัง stream อยู่นะผมไม่สามารถที่จะคุยกับแชทได้ แบบ real time นะครับแชทจะบอกว่าหมุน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 และแชทจะไม่สามารถ ฟังผมได้แบบ real time มันจะมีหมุน delay เหมือนแบบคุณจะต้องแบบค่อยๆโหลดเหมือนว่าเน็ตคุณไม่ดีแต่คุณพยายามดู หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่คือมันไม่ได้ดีจริงๆนะครับผมก็เลยไปเช็คที่หลังบ้านของโปรแกรมไปเช็คที่หลังบ้าน stream ของ YouTube สรุปก็คือทุกอย่างดีหมดนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอเราไปดูกันในที่ที่อื่นนะ ผมไปถามเพื่อนว่าช่องอื่นเป็นหรือเปล่า สรุปเพื่อนบอกว่าบางช่องก็เป็นนะครับ หมุนเหมือนกัน หมุนเป็นนาทีก็มีนะครับ กลายเป็นว่าคือระบบ หลังบ้านที่เป็นของ Streamlabs ไม่ได้มีปัญหา มันมีปัญหาที่ระบบของ YouTube นะครับ stream ของ YouTube ที่มีปัญหา ซึ่งไม่รู้ว่าเขาแก้หรือยังนะครับ ซึ่งผม stream test หลายรอบมาก หลายรอบมาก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 จนเบื่อไปแล้ว จนบอกว่าเออ ผมก็เลยพิมพ์มาเลย spin หาอ้าย อันนี้ก็ spin เหมือนเดิมนะหมุนติ้วเลย แล้วก็เมื่อเจ็ดวันก่อนผมก็ลอง test Killing Floor ที่ ผมคิดว่าเกมมันน่าจะกินสเปคมากกว่า World of Tanks Blitz นะครับ ไหลลื่น ชิวๆเลย แต่กลายเป็นว่า พอผมไปเล่นอีกวันหนึ่งโอเค วันนี้ดีนะครับไอ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ย โอเคดีอูอย่างโอเคเลย มานั่ง test หมุนตั้งนานนะ เป็นสิบ ยี่สิบนาทีอ่ะ ไม่หมุนเว้ย โอเค เล่นยาวๆ แล้วก็ผมก็ป่วยนะครับ พอขึ้นเดือนมา เนี่ย ขึ้นเดือนพฤศจิกามาปั๊บ วันที่หนึ่งผมตัวร้อน วันที่สองผมนอนตาย นอนตาย <laughs> นอนตาย นอน วันที่ห้าก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับ แล้วแต่วันที่สี่เนี่ย วันที่สี่ผมมา stream นะ ใช่ไหมวันที่สี่เดือนสิบเอ็ด ก็คือสองวันก่อน ที่อัดนะ ก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ดีเลยนะ แต่บอกว่าผมเล่นได้เหมือนเดิมไหม ผมเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ แค่ว่าช่องแชท ไม่สามารถดูได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องดีเลยสำหรับ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมีแพลตฟอร์มใหม่มาให้ติดตามนะครับ นี่คือ โฆษณาตัวเองนะครับ นี่เป็น อ่า นะครับ นี่เป็น Twitch นะครับ พูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ Twitch เลยนะครับ ในคลิป YouTube นะครับ ก็ Twitch นี้เป็น Twitch ที่ถ้าเกิดว่าผมลอง test stream ใน YouTube มันไม่ไหว ผมจะมาลงในที่นี่แทนนะครับ ซึ่ง ผมบ่นไว้หลายรอบแล้วอะบ่นว่าอยากย้ายบ้าน จะย้ายบ้านแล้วจะย้าย ย้าย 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 ไม่ได้ย้ายสักทีนะครับ แต่ผมลอง stream นี้แล้วมันลื่นไหม ลื่น จับ ลื่นแบบ ลื่นอย่างกับน้ำมันพืช ลื่นกว่าน้ำมันเครื่องอีกอะเห็นได้เชื่อเลยนะครับ ซึ่งผมก็ลองไปทั้งหมดสองรอบ ก็คือ Dota สอง กับ Counter Strike สอง ซึ่งผมยังเรียนรู้ระบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้คือแบบยัง <laughs> interface ยังเบลอๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ยังไม่ได้จัดอะไรเลย ก็ไม่รู้ต้องลองไปหาวิธีดูนะ ซึ่งช่วงนี้ก็น่าจะพอมีเวลาบ้าง แค่วันสองวันต้องไปทำโปรเจกต์ต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในช่องนะ อ่ะสำหรับวิดีโอช่องนะครับ เราจะวกกลับมากันเกี่ยวกับช่องแชทนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยไม่ค่อยต้อนรับมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่ได้มีแบบ เหมือนคนที่แบบอยากหาแสงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณแบบ เป็นแบบพวกหาแสงนะครับ แล้วคุณเข้ามาดูคลิปเนี้ย บอกเลยให้รู้ไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่ายังหาแสงอีก ผมก็คงทำอะไรไม่ได้ นอกจากแบนอะ ตอนนี้ผมก็แบนไปเยอะแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสร้างความรำคาญ ให้กับผมมากๆนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าคนปกติเขาจะไม่ทำอะไรกันแบบเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่ากดเข้าไปนะ นะครับ ใน stream ล่าสุดเนี่ยก็มี คือถ้าเป็นปกติเนี่ย ก็จะมีคุณมิ้นกับคุณก้องใช่ไหม ถูกไหม เนี่ยก็จะมีแบบประมาณ สามสี่ คน สี่ห้า คน ผมให้แบบแบบ เจ็ดแปด คนเลย ที่พิมพ์อ่ะ ผมบอกเลยว่า โอ้มันดีเจ็ดคนไม่ดีคนหนึ่งนะครับ ก็แบบก็มีแบบโอกาสที่แบบมั่วๆสัวๆนะครับ เป็นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้อยากบ่นไม่อยากด่านะ แต่คือ พิมพ์ให้มันถูกต้องนะครับ แค่พิมพ์ให้มันถูกอ่ะ คืออย่าเอานิสัยเด็กมาใช้อ่ะ ผมไม่ชอบนิสัยเด็กไง ถ้าพูดอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเด็ก <laughs> ผมไม่ชอบเด็กเลยนะ ผมไม่ชอบ มือคือไม่ชอบเด็กที่นิสัยเด็กก็พอ ผมไม่ชอบผู้ใหญ่นิสัยเด็กมากไปกว่าเดิมอีกนะครับ มัน เหมือนเราไม่ได้คุยกัน ด้วยข้อมูล เราคุยกันด้วยความไร้สาระ ซึ่งบอกว่าผมก็คุยงั้นมันคุยไหม ก็คุยไง แต่แบบผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ การเล่นสนุกนะครับ เพราะผมเล่นเกมนี้ก็ก็เพื่อเล่น enjoy แล้วก็จริงจังบ้าง แต่คือก็จะมีแบบคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เช่น อ่า เทีย เทียคืออะไรในพวกนี้ รถถังนู้นนี่นั่นชื่อมันก็มีไม่บอกชื่อ ไอ้คันนู้นคันนี้ challenge ปัญญาอ่อนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าชาไอ้คนที่ challenge ปัญญาอ่อนผมบล็อกไปแล้ว มันใช้ ไอ ดี แม่มาเล่น ซึ่งเออก็ก็เรื่องของคุณนะครับ ก็น่าจะอันก็น่าจะ unsubscribe ไปแล้วก็ ดีแล้วนะครับ คือผมเนี่ยจะไม่ค่อยแคร์ไอ้พวกนี้เลยนะครับ ถึงจะถ้าถึงแคร์นะ ก็คือแคร์แล้วก็ด่าทีนึงแล้วก็บล็อกทิ้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ผมปวดสมองซะมากกว่าที่ผมจะดีอ่ะ คือผมไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ครับ มันดูไร้สาระนะครับ คนพวกนี้ ผมชอบแบบคุยกันแบบปัญญาชนซะมากกว่าแล้วกันนะ คือเราใช้ข้อมูลเราใช้ Data คุยกัน เราใช้แบบหลายๆอย่าง ใช้ประสบการณ์คุยกันนะครับ นะ เวลาคนอื่นมาบอกเออเล่นคันนี้ยังไง คันนี้ยังไง วันนี้ใช้ประสบการณ์ใช้แบบ ความสนุกมาคุยกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าใช้แบบความไร้สาระมาคุยกันผมคิดว่าไม่โอเคอะ มันไม่โอเคจริงๆนะครับ บางที มันไร้สาระกันไป เช่นแบบ เอ่อ คันนู้น อ่ะ เหมือนในเนี้ย ใน ในไลฟ์นี้ก็มี ใน stream นี้ก็มีแบบ เอ่อ เวลสาม กูงงเลย ไอเวลสามมันคืออะไรมึงวะ แล้วก็ไม่อธิบายอะไรนะครับ พิมพ์มาไร้สาระเหมือนแบบ ที่บ้านไม่เคยสั่งสอนนะครับ มันก็เลยเยอะแยะไปหมดนะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบพวกแบบเนี้ย เพราะว่าอะไร เพราะผมเจอมาเยอะนะครับ คนที่แบบคุยกันข้อมูลดีๆ ผมไม่ได้ว่าเลยนะ เออผมขอบคุณด้วยซ้ำเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ตามข่าว ผมจะตามข่าวก็คือ อ่า Bit Post กับ Doodle Post แล้วก็ Official เนี่ยผมตามอยู่แค่นี้นะครับ เนี่ย Coming Soon แล้วพวกเนี้ยผมก็ตามผมตามอยู่แค่นี้นะครับ ผมไม่ได้ตามแบบของนอกไง มันก็เลยมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้รู้ไว้เลยนะครับสำหรับคนที่พิมพ์ดีอยู่แล้วที่ผมไม่ได้บ่นไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับใครที่จะมโน ก็ระวังคนอื่นด่าเอาแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้สนใจมโนอยู่แล้วอ่ะมันก็ได้แต่มโนอ่ะทำอะไรไม่ได้เขาบอกผมมโนไหมผมมโนเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ได้บอกคุณว่าเป็นยังไง ผมก็ได้แบบได้แต่หวังอย่างเดียวนะครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นนะ กับเกมนี้แต่กลายเป็นว่าเออบางอย่างไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีปัญหาอะไรไง แต่คือสิ่งที่ผมต้องการนั่นคือ ผมต้องการเนี่ยแบบคุยกันได้ คนที่มันคุยกันได้สมัยเนี้ย สมัยนี้คนที่คุยกันได้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เจอแต่แบบคุยอะไรแปลกๆ เหมือนแบบ พยายามที่จะมาแกล้งเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะครับ ผมก็จะแค่ ignore ถ้าไม่ ignore ก็ ก็บ่นบ่นไปหน่อย อันนี้เป็นสไตล์ผมอยู่แล้ว สไตล์ผมก็คือเป็น player บ่นด่า ผมไม่ได้มี อะไรมากมาย เพราะว่าผมก็ใช้ฝีมือเล่น แล้วผมก็ใช้ปาก ในการพูด นะ ผมไม่ได้ใช้ปากเล่นดีกว่า ผมใช้ผมใช้มือเล่นไง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติป่ะ เออ ซึ่งก็ต้องบอกว่าบางทีผมก็อาจจะเล่นไม่ดีมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่คือไอ้ตาที่เล่นไม่ดีเนี่ย ผมคิดว่าผมนับตาได้ ผมคิดว่าผมไม่ได้แบบ YOLO stand alone เลยขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้แบบ แบบเล่นแย่แบบอยู่ๆก็พุ่งเข้าไปตายนะ มันก็ไม่ได้มีบ่อย คือไอ้ที่แบบอยู่ๆก็ตายก็คือมีอยู่สองทางครับ ก็คือผมหลงเข้าไปอยู่ในหมู่ศัตรูกับร่างแหก มันก็มีแค่สองอย่างนะครับ ที่ดูเหมือนว่าผมจะโยน นะ ยกเว้นนะผมหมดอะไรตายอยากผมก็โยโร่ครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะ โอเคนะครับ ก็เอาแค่นี้ดีกว่าเนาะ เราพูดกันมามากมาย ก็คือคลิปนี้นะครับ topic คลิปนี้หลักๆก็คือผมไม่ชอบ คนที่คุยไม่รู้เรื่อง นะครับ อันนี้สรุปนะ อันนี้สรุป อย่างแรกคือผมไม่ชอบคนที่คุยไม่รู้เรื่องนะครับ พิมพ์ไม่รู้เรื่อง นะ หรือว่าพิมพ์มาแล้วมึง wannabe กูไม่กูก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ อย่างที่สองก็คือตอนนี้ YouTube มันไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะครับ นะ YouTube มันไม่ได้โอเคมากมาย มันมีหมุน มันมีอะไรต่อมีอะไรที่มันเยอะมากเลยนะครับ ทำให้การ stream เนี่ย สำหรับผมมันไม่ค่อยราบรื่น นะ มันมีปัญหาทางด้าน โน่นหลังบ้านนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือผมมีช่องทาง Twitch อยู่สามารถมาติดตามได้นะครับ นะ และอย่างสุดท้ายคือ Member นะครับ ซึ่ง Member เนี่ย ย้ำย้ำแค่คลิปนี้แล้วกันนะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าสมัคร member ก็คือจะได้ดูคลิปรีวิวก่อนนะครับ แล้วก็ มีแค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก และถ้าเกิดว่าอ่านี่เลย ก็สำหรับใครที่คิดว่า อยากจะให้รีวิวจริงๆจังสำหรับไอ้รถถังคันที่เป็น tier ต่ำแต่มันไม่มีค่าให้รีวิวนะครับ นี่เลย นี่ คิดไว้แล้วนะครับ กดมาห้าม refund นะ นี่คุณอ่านด้วยนะครับ คุณสามารถแนะนำให้สั่งทำวิดีโอต่อไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการนะ ก็สามร้อยอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเป็นไม่ได้ก็ทุนนิยมอ่ะ ซึ่งผมบอกเลยว่ารีวิวผม ผมทำตามใจนะครับ รีวิวผมทำตามใจอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย ผมอยากทำคันไหนผมก็ทำคันนั้นนะครับ ผมจะให้ priority สำหรับรถที่คนต้องการ search ซึ่งก็ ในสมัยนี้ก็บาซิลิสกูเศร้ามากเลยนะหกร้อย กลายเป็นว่าบาซิลิสเป็นรถถังที่ไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจเท่าไหร่ แต่พวกอีมิล Forest Witch เนี่ยพวกนี้มันเป็นแบบมันเป็นแบบเหมือน เป็นเทรนเนาะถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นเทรนแบบติดเทรนดีๆ ก็จะได้ยอดวิวเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคอนเทนต์ของผมเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์รีวิวพวกนี้มันเป็นคอนเทนต์ระยะยาวเว้ย มันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะ เท่าที่ดูนะครับ วิดีโอยอดนิยมของผมเนี่ยมันเป็นวิดีโอระยะยาวหมด ซึ่ง ส่วนใหญ่นะ ผมบอกเลยว่า ในหน้าวิดีโอยอดนิยมเยอะมากๆเลย ส่วนใหญ่จะมาจากคอมเมนต์ที่ดี เข้าใจปะคอมเมนต์ที่ดีนะครับ เนี่ย สามหมื่นหมื่นห้าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ย ภายใน อ่า อันนี้ห้าปีก่อนก็ น่าจะมีคนมาคอมเมนต์ไว้นะครับห้าปีที่แล้วนะ สมัยที่ sub ยังถึงประมาณห้าสองร้อยสามร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้วิจัยเมตาก็มีคนแนะนำมา ไงก็เดี๋ยว สองพันยี่สิบสาม ก็จะมาเช่นเดียวกันนะครับควบคุมก็มีคนถาม ซื้อขายมีคนถามพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ถามมามาก ๆ เลยว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคอนเทนต์จะมาจากคอมเมนต์จะเป็นส่วนใหญ่เลย ซึ่งก็ถือว่า ผมดีใจนะ ที่การตอบรับดีนะคนให้ความสนใจ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เจ็บคอมาก เริ่มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต้องปิดคลิปไว้เท่านี้เลยละกันนะสำหรับใครที่แบบ ยังงงว่ามันมีอะไรอีกนะครับ คลิป patch สิบจุดสาม มาเรียบร้อย แนะนำรถถังแต่ละ patch เออกูไม่ทำอ่ะ เพราะว่ามันมันไม่มีประโยชน์ เอาโดยภาพรวมของแต่ละซีซั่นใหญ่ๆไปเลยน่าจะคุ้มกว่า นะครับ โอเค ไปแล้วครับ ก็ สองหกศูนย์ ของผมลงวันนี้นะ ผมอัดวันที่ผมจะลง สองหกศูนย์ แบบพรีเมียมพอดีนะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ